เกิดเรื่องแล้วเจ้าหัวขโมยมันขึ้นบ้านจะมาขโมยของพวกเราย้ายบ้านใหม่ก็เจอเลยเหรอเนี่ยเอาล่ะทุกคนต้องสร้างกับดักป้องกันโจรไว้ให้ได้ซะแล้ว โอ้โหนี่ถ้าเราจับโจรได้เนี่ยเราจะได้ห้าหมื่นเหรียญเลยเหรอดูสิแกรนี่คุณว่าดี
เฮ้ยเออใช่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 
โอ้โห เยอะมากเลยอ่ะ
ต้องตามล่าตัวมันจะเอาตังค์ไปซื้อหนม
ได้ข่าวว่าบ้านหลังนี้เนี่ยโจรชุมอยู่นะเนี่ยโอ้ย
โอ้นู่นไงเกาะเกาะอยู่นู่นนะเห็นไหมน่ะนู่นนะเกาะอยู่นู่นนะ
ฉันเห็นเป้าหมายแล้วนี่เลยคนแรกห้าหมื่นแล้วก็ข้างบนก็ห้าหมื่นอุ้ยเราก็ได้หลายเหรียญเลยอะดิเนี่ย
โอ้โห
โอ้เป็นแสนเลยเจ้าต่อคนละ
รวยแล้ว
อุ้ย
ห้าหมื่นเนี่ย
ใช่ก็คือเป็นแสนเลยว้าวมาถึงก็เจอโจรเลยนะครับบ้านหลังนี้นี่คือแบบ เอ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวนะ
เนี่ย
เดี๋ยวอะไร
เฮ้
อะไรแวบ
แวบๆ
เดี๋ยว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 อุ้ย
ๆอะไร
อ้าว
นี่ เจอเจอตัวที่สามแล้วเจอ
อุ๊ย
โจรตัวที่สามแล้วเนี่ย
ไอ้ไม่ใช่
หัวหน้าโจรมะเนี่ยนี่หัวหน้าโจรมะเนี่ย
มานี่มานี่
โจรและชุดลายเหมือนกันนี่หัวหน้าขโมย
มานี่
ผมเป็นผู้บริสุทธิ์ครับผมเป็นผู้บริสุทธิ์ผมมาเก็บขยะครับ
แต่แกใส่ชุดเหมือนโจรเลยแกมานี่ดิเนี่ย
ผมไม่ใช่โจรครับผมไม่ใช่นักโทษ
เนี่ยแกแกดูดิเสื้อลายตารางเหมือนกันเลย
ชุดเดียวกันเลย
โอ้โห
ไม่ได้นักโทษไม่ได้นักโทษเฮ้ย
วางแผนจะปีนบันไดด้วยกันนี่ดาดูส
เฮ้ยป๊อปลงมาได้เลยป๊อปเร็ว
หัวหิน้าโจรชัดๆ
หลายมาก
ไอ้จอน
อ่าทุกคนตอนนี้นะครับเราอยู่ในแมปย้ายบ้านนะครับก็คือ
ป๊อปลงมาดิจอนดีๆเลยดิจอน
เรา เรากำลังย้ายบ้านซึ่งพอย้ายบ้านปุ๊บเนี่ยก็จะมีโจรมาเออ
เออใช่ผมมาย้ายบ้าน ใช่ผมมาย้ายบ้านผมทำธุรกิจ
ไปแล้วไม่ฟังแล้วไปแล้ว
เออ รอผมทำธุรกิจลอล่ามูฟ
โอ้โหโยย่ามูฟเข้ามาแย่
เดี๋ยว เจอ ไป let's go
ใช่ลอลอล่ามูฟลอ
มา
ไป
ล่ามูฟ
เย้
เลย
ว้าวว้าว
เอ้ยไปขโมยของกัน
ไม่ใช่
เดี๋ยว
ไอ้สปีดเดสเจ็ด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 
อ่ะมาครับนี่เจ้าเหมแบบนี้เนี่ยคือเราต้องป้องกันขโมยไม่ใช่เราเป็นขโมยเข้าใจไหม
มีของมีค่าไหมล่ะ
มีนะเนี่ยพวกวัสดุต่างๆเห็นบ้าเนี่ยกล่องเนี่ย
มันอยู่ตรงไหนอะของมีค่า
เนี่ยเราเอากล่องไปแอบอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมมีกล่อง
ใช่เอาไปแอบเอากล่องไปแอบก่อน
ใช่
อ่ะแอบเยย
ของไปแอบเหรอ
ใช่
ต้องแอบเหรอ
ใช
ใช่เดี๋ยวมัน่จะมีโจรมาปล้นนี่ไงมันมาแล้วนี่กลางคืนโจรมาแล้ว
เอ้า หมาป่า
เอ้ยโจรมาโจรมาเนี่ยโจรมา
รอเลยรอเลย
โจรมา
ทุบ
นี่โจร
เหรอโอ๊ย
มันทุบ
โจรโจร
มาไวจังเลย
มัน
ตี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 
นี่แน่ทุบเลย โจร
ตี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 
โจรตับอย่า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 นี่
โอ๊ยนี่แน่โจรแล้วตายซะ
โจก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 
โอ๊ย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 อย่าตียาย
เดี๋ยว ไม่ใช่แล้วเห็นม้าบอกแล้วว่าแบบเราต้องป้องกันโจรแต่แกใส่ชุดเหมือนโจรจริงนะ
เหมือนใช่เหมือนจริง
โจร ไม่ฉันไหนที่จริงอ่ะเป็นตำรวจ
เออ อ๋อเหรอ
ฉันปลอมตัวเป็นโจรอยู่ใช่ฉัน
อ๋
อ๋อ
นักสืบ
อ
นักสืบหมีเข้าใจไหม
อ่ะเดี๋ยวก่อนนะลองกดแท็บได้นี่ทุกคนเอ
ใช่กดแท็บแล้วก็สั่งของมามันมีแท็บบล็อกอยู่
อ ใช่เราจะสั่งของอ่ะนี่อ่ะผมจะซื้อ item แบบธรรมดาก่อนละกันปึ๊บอ่ะแล้วก็
โอ้ผมซื้อห้าร้อยเลย
แล้วก็อุ้ยมีซื้อเลือดด้วยเหรอกระสุนนี่มีบัฟ
ใช่
โจรมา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 โจร
ป้องกัน มาแล้วเหรอ
ขับแล้วคืนที่สองแล้ว
โจรโจรโจรนี่
หุยโจร
เดี๋ยวยาย
ไงโจร
มา
ต้องมาแน่
นี่นี่โจรโจรโจรนี่
ตีมันตีมัน
จะไปไหน
ไงตีมัน
ตีมันตีมัน
จะไปไหนนี่เนี่ย
ตีตีตี
ตีหน้ามันตี
ตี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 
โจรโจร
หน้าแก
ตีมันตี
อย่า
โอ้ยจะโอ้โหกินเนื้อ
มัน
นี่เนี่ย
โจรเลยไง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 
หุยโจรมันจะขโมยของ
ไงโจรขโมย
อ่ะมามามาสองคนเลยเหรออย่าอย่าขโมยใครขโมยใครข
นี่นี่นี่ตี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 
ตีเอ
โมยนี่เนี่ย
โจรเหรอโจรโจรนะ
อ โอเค เฮ้ยเราว่านะ
โรเบิร์ตโจร
เราต้องเอาเอากล่องไปแอบข้างบนมา
โดนิ่งจูเนียร์โจร
โอเคได้
โอเคมันยังติดอยู่เชิบ
เดี๋ยวเดี๋ยวมามาเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้แกเอากล่องออกหน่อยเดี๋ยวฉันเปิดให้
โอเค อ๋อติดกล่องนี่ไง
ใช่นี่ดันมันต้องดัน
ชึบ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยหนู
อ่านี่ดึงออก
ฮะอะไร
เมื่อกี้ยายเห็นหนูมันผ่านหน้าผ่านตาไปแวบๆได้นี่ไง
เฮ้ยเจ้าหนู
เอ้ยตัวอะไร
หนูหนู
หนูมาได้
ตัวอะไร
หนูหนูหนู
ไง
หนูหนูตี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 
ตีหนูตี
นี่แน่นี่แน่
ไอ้หนูโสโครก
หนู
นี่แน่ไอ้หนู
นี่ตีตี
ไอ้หนู
ไอ้หนูจะไปไหนฮะ
มาดิไอ้หนูไปไหน
เฮ้ยมัน
นี่โจรทุบหนูอู้อู้
อะหนู ฮะ
เฮ้ยมันมันขโมยแล้วมันขโมย
หนูเหรอ
โอ้ยโจรโจร
แล้ว
ขโมยเหรอ
โจรโจร
โอ้ยขโมยอีกแล้วนี่แน่นี่แน่ตีตีตีอย่าแล้ว
ขโมยตีหน้าพังอะบอกเลย
เฮ้ย
อย่าขโมย
นี่แน่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เด็ดขาด
อย่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเยอะจัง
ไอ้พวกขโมยของไอ้พวกนิสัยไม่ดีเขาขโมยของชาวบ้าน
เอามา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 
หนีไปไหนฮะ
ไป
นี่
ทุบหน้ามันเลยนี่แน่
ไหน
นี่ข้างบนปะข้างบน
ลงมาดิ ไอ้หนู
ข้างบนเหรอ
ไอ้หนูสกปรกฮะนี่แน่ไอ้แมลง
รอด้วย
นี่แน่
ไอ้หนู
นี่แน่ข้างบนยายเคาะมันแล้วเจ้าต่อตอร์ปิโดตอนนี้เหลือแกหนู
นี่แน่หนูโสโครก
โอเคคือตอนนี้เดี๋ยวเราเอาของไปแอบก่อนมาเร็ว
ได้ได้ได้
ให้เอาของแบบ
อ่ะย้ายเก้าอี้ไปเอ้ยตังค์ได้เยอะขึ้นจริงๆด้วยถ้าเราเปิดออกมาเนี่ยเข้าใจแล้วนี่ครับ
อ๋อ
เอาเก้าอี้วางอันนี้เปิดได้ไหมอันนี้จำได้ว่าไม่ได้โอเคตอนนี้ผมมี สามพัน แล้วผมจะซื้อ เอ่อ weapon หรอ weapon หรือว่า trap ดี เป็นกับดัก เอ่อซื้อกล่องนี้แล้วกันเปิบหกร้อย หกร้อย เจ็ดร้อยห้าสิบอ่ะ
แปดร้อยห้าสิบ
ไม่ได้ซื้ออาวุธอ่ะเจ้าหมี
ฮะอาวุธซื้อทำไมเราไม่ซื้ออาวุธ
อ๋อเราจะซื้อแต่เฟอร์นิเจอร์ใช่ป่ะ
เราเราซื้ออาวุโสแล้วรีบลงมาเร็ว
กำลังเอาปืนลงไปอยู่แป๊บนึงกำลังเอาปืนลงไปนี่ปืนไฟเดี๋ยวหาที่วางก่อน
ว้าวปึ๊บ คุณยายดิ้งมากคุณยายหลุด
มายายยังอยู่ยายยังอยู่ไหนใครอยู่ไหนอยู่ไหนกันฮะนี่นี่เดี๋ยวยายเปิดกล่องให้
มา มาดิ มาเอาบ้าล่ะฮะ
เฮ้ยบอสมา
เฮ้ย ฆาตกร
นี่ไงโอ้ยเจ๊
ฆาตกร
เจ the Killer
อ่ะ
เจ๊
โอ้ย
เจ๊ the Killer เหรอตาย
เจ๊เดอะ killer
เจ the Killer มา
ละนี่เนี่ย
ฆาตกร
ฉันเจ๊ the Killer
ฆาตกรเหรอ
ตีตี
ต้องเจอ
ฮะ
เฮ้ยแล้วมันเล็งฉันล่ะมันเล็ง
แกนี่นี่เนี่ยเอาเหรอ
ฆาตกรเหรอ
ฉัน
แล้วมันไม่เล็งคนอื่นเลยนะนี่
นี่
ฮะ
แน่นี่แน่
ฆาตกรเหรอ
เอาเหรออุ้ยมันอึดมากเลยเจ้าต่อ
เอาเหรอ
โอ้มันอึดมาก
ตอร์ปิโด
เฮ้ย
เลย
ไม่เป็นไร
ล่อมาปืนไฟ
ล่อมัน
เลยอ่ะ
ล่อมาปืนไฟล่อมาปืน
ข้างบน
เออใช่ใช่ใช่ปืนไฟ
ไฟ
ล่อไปล่อไป
ปืนไฟนี่แน่
จะตาย
นี่แหละ
เออนั่นแหละ
แล้ว
ยกปืนไฟใส่เลยเอานี่เอาเอา
ปืนไฟนี่แน่
เออ
เผาอีกเอา
เจ๊เจ๊
เดี๋ยวยกไป
อย่านะ
มานี่มีค้อนมีค้อนนี่ไง
ไหนยกไปไหน
ยกมาเผามันเอา
เออเออจอมันเออจอมันนั่นแหละ
เออ
โอ้ย
เจ๊เจ๊ไปไหน
อุ้ยจะตายจะตาย
เอ้ยเอาค้อนทุบ
เจ๊เจ๊ฮะ
ไอ้เจ้า
มันเอาค้อน
เจ๊
ต่อ
ทุบมันเอาค้อน
นี่
ฮะ
ทุบมัน
นี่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 
เจ๊พานี่ฮะ
ลุมลุม
เผา
เป็นนักเป็น
ลุม
เผาเผา
ป้าไม่ดีไม่ชอบชอบเป็นฆาตกร
เก
เผานี่
ฮะเจ๊
ตาพี่
เผา
เจ็บ
เฮ้ยแล้วมันแล้ว
มันจะเผาพวก
นี่
มันตามฉันคนเดียวอ่ะมันตามฉันคนเดียวเลยเห็นปะ
เดียวกันแล้ว จิ๊บจิ๊บอีกจิ๊บอีกจิ๊บ
ทำไมมันนี่เนี่ยทำไมไม่ตามคนอื่นเลย
โอ้ยเจ้าต่อ
นี่อ้าวพี่ต่อตาย
บาย
บายเจ้าต่อตอปิโดตื่นก่อน
ไม่พี่ต่อตายทำศพให้พี่ต่อก่อนเร็ว
ตื่นก่อน เฮดีเดดีเบดีเดม
นี่ของที่ฉันของที่ฉันสั่งไว้ว่าโจรมาอีกแล้ว
เกิดมาทำไม
มันมาอีกแล
โอ้ยมาเป็นขบ้วนเลย
ว
อุ้ยเจ็บไอ้เจ็บมันมาอีกแล้วไอ้เจ็บ
เฮ้ยดิ
มีทั้งเกมด้วยตาย
โอ้โหเจ็บเจ็บ
เจ็บ
แล้ว
เจ็บ
ไอ้เจ็บเจ็บกี่ตัวเนี่ยเจ็บ
โอ้เยอะมาก
เยอะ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 
โอ้ ยเปิดไม่ทันแล้วตอนนี้
อ๋อ โอ้โหโอ้โหมีคนเนียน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 
โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห
เนียน
โอ้
นี่แน่
เนียน
ย
เดียนเหรอทุบหัวแตกบอกเลย
เฮ้ยมันเอาไปแล้วว่ะเจ้าหมี
มันเอาโซฟาใหญ่ไปแล้ว
เฮ้ย
ใช่มันขโมยไปเรียบร้อยแล้ว
นี่ไง ฉันว่าพวกเราต้องเปลี่ยนอาวุธกันแล้วแหละ
โอเค
ใช่
เดี๋ยวผมจะซื้อ Weapon Box นะครับซื้อหกร้อยปึ๊บ โอเค ซื้อเยอะๆเลย แล้วก็อีก
เอาเหรอ
แล้วก็แท็บซื้ออีกหนึ่งอีกหนึ่งชึบ
เอ๊ะ
อ่าเพิ่มเลือดเจ้าหมีแกต้องซื้อกล่องนี่กล่องสีเขียวจะเพิ่มเลือดได้
อ๋อกล่องเขียวเพิ่มเลือด
ใช่ต้องเดลิเวอรี่สั่งมาเท่านั้นฮึบอุ้ยมันมาเพียบเลยไม่ไหวแล้ว
โอ้
นี่
ใช่
โหเยอะมาก
เยอะเกินขนาดเยอะตอนเนี้ย
โอเคเราต้องเปิดกล่อง
ไปไปเอาของลงไปข้างล่างเอาของลงไป
นี่เฮ้ยกันกันไว้กันไว้เออ
มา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 
เปิดกล่องแล้วก็
กล่องเปิดกล่อง
อันนี้เปิดโอเคได้บุ๊กลงล่าง จึ๊บเดี๋ยวมันจะมาแล้วเร็ว
ได้เลยได้เลยเดี๋ยวยายยกของให้
เดี๋ยว
เรือใบ
ฮะมีเรือด้วยเหรอ
แกก็ดูสิ
ยายกำลังยกของไปเก็บอยู่โอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วนี่เผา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 เออนั่นแหละเผาตรงนี้ดีมาก
แล้วใครเอาไม้กวาดมาเนี่ย ใครเอาเรือ ใครเอาเรือใบมา เจ้าหมีแกเลิก
โอ้โห
ว้า
เลิกยกเรือใบก่อนอ๋อหรือว่าเป็นมือแกเนี่ย
อ่ามันลงไม่ได้เป็นมือฉัน
อ๋อเป็นมือ อ๋อตกใจนึกว่าเป็นเรืออุ้ยมันมาแล้วนี่
นี่เนี่ยติดนี่นี่เนี่ยนี่เนี่ยอืดเลยอืดนะนี่เนี่ยหัวติดหลังคาใช่ไหมโดนโดน
เอาเหรอฮะเอาเหรอฮะเด็กเหรอนี่แน่
จบเป็นไงนี่
นี่มาดิมาดิมา
เฮ้ยฉันจำ
เผาให้หมด
มา
ได้ว่าฉันสั่งอาวุธมาเดี๋ยวนะขอดูหน่อย
มามาเอาเหรอ
โจรมันปล้นของอยู่โอ้โหเยอะเยอะมาก
โดนปล้นทีวีด้วย
เออทุกคนช่วยสั่งกับดักกันเร็วกับดัก
ได้เลย
ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวยายกดให้
ได้เดี๋ยวหมีสั่งกับดักให้แต่ก่อนหมีสั่งกับดักหมีเป็นนักฟาร์มเงินหมีต้องสั่งเงินก่อน
Defense อันนี้ Defense
เช้าโอ้เช้าพอดีเราต้องรีบเก็บของ
เช้าแล้วโอเค เฮ้ยมาแล้วโอ
โอ้นี่นี่นี่มาแล้วมาแล้วของของมาเพียบเลยของมาเพียบเลย
้
โอ้โห
รีบรีบรีบเปิดเร็วอันนี้
รีบเปิดรีบเปิดวิกับระเบิดสองอัน
ไว้ไว้ตรงนี้ไว้ตรงนี้อ่ะไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็เปิดอีกสิบวิอีกสิบวิโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยนี่นี่นี่เจ้าต่อเก็บอันนี้เร็วข้างหลังพี่ต่อ
ใคร ใคร ใครจะมา ใครออกกำลังกายเนี่ย
ต่อเก็บอันนี้เร็วพี่ต่อเร็วนี่นี่นี่
แกยกเวท
คอนคอน
นี่เก็บอันนี้
เหรอ
คอน
อันนี้อันนี้ค้อนเร็วพี่ต่อเก็บแล้วกดกดแล้วกด F กด F กด F
นี่แหละ
เออมันจะได้เป็นค้อนมันตีแรง
เดี๋ยวนะ นี่แหละนี่แหละตีตีมัน
โอ้ยโจรลงมาข้างล่างพวกเราโจรลงมาข้างล่างโอ้ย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 
มามาเดี๋ยวยายช่วยเองเจ้าบอดี้นี่
โอ้ตายตายตาย
โอ้ย
แน่นี่แน่
มันขโมยของมันขโมยของนี่แน่นี่แน่
ไหน
นี่แน่
ตี
โอ้ยมัน
นี่แน่
มันตี
มันจะ
นี่แน่ข้าง
มัน
ขโมยของแล้วตีช่วยกันลุม
ล่างเหรอ
นี่แน่ไอ้พวกโจร
ใช่ใช่ลุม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 
ฮะหยุดนะเจ้าโจรใจสาบคิดว่าแอบมาขโมยเงิน
โอ้ย นี่ตัวนี้เนียนตัวนี้เนียน
โอ้ย Jack the
เหรอฮะ
ปล้นของอย่างเดียว
Killer มา
โอ้มันมันเยอะจังเลยอะโจรเนี่ยฮะ
โอ้ยไม่เป็นไรตอนนี้เรา
โอ้ยเกิดจะไม่ทันแล้วเนี่ย
เราอยู่สิบสามวันแล้ว
จะตายแล้วเนี่ย
อีกสามวันแล้วเหรอโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออ
แอะ
ไม่ ช่วยด้วยนี่เนี่ยปืนปืนเผาเผา
เอ้ยเราต้องเราต้องสั่งอันเนี้ย
นี่เนี่ย
เอช พี แน่เลย นี่ใช่ไหม
เออใช่ใช่เราต้องสั่ง เอช พี เจ้าต่อ
โอ้
เอาเหรอโจรโจร
อย่าอย่า
อุ๊ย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 อย่าอย่าอย่านะอย่านะอย่านะ
เอา เหรอฮะ
โอเคนี่ป้า เอช พี อันนี้ไม่แน่ใจนะครับทุกคน
มันเป็นเครื่อง
เฮ้ยติอ้า
สั่งเอชพี
ปั๊มเลยเจ้าต่อนี่แน่ว้ายเจ้าต่อ
เราต้องปั๊มเงินกันแล้วเจ้าต่อ
เย้เกิดใหม่แล้วเราต้องใช่ปั๊มเงินก่อนเอ่อ item box เจ็ดสิบห้าซื้อเลือดไว้เยอะๆก็ได้นะแล้วก็
ได้เลย
weapon โอเคเอาไว้เป็นอาวุธ defense box ก็ดี
กลางคืนแล้วกลางคืนแล้ว
เฮ้ยมันมาแล้วพี่ต่อ
เร็ว
เฮ้ยมันวางมาข้างล่างเลย
เร็วไปปะ
เร็วเร็วเร็วมันมาเร็วขึ้นน่ะ
เร็วโอ้โหโอ้โหโอ้โหวันนี้โอ้โหโอ้โหนี่เรามา
โอ้ยมาข้างล่างเลยมันมาข้างล่างเลย
โอ้จะขโมยเร็วไปไหนเนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ย
อยู่ข้างล่างดีกว่ามาดักตีไปข้างล่างเนี่ย
เออเราดักข้างล่างดีกว่าดักข้างล่าง
ได้เลย
ดักข้างล่างดักข้างล่างนี่ไง
นี่แหละ
เผาเผาเผานี่เผาเผา
เอาหัวเผาเผาเออนั่นแหละจ่อเผามันเลย
เฮ้ยมาแล้วนี่แหละนี่แหละนี่แหละตีมันตีมัน
นี่นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ย
ตีมัน
อุ้ยเจ้าต่อมันมันอึดขึ้นเลยนะยิ่งวันเยอะขึ้นเนี่ย
โอ้โหอึดมาก
ใช่ แสดงว่า
อึดแบบตีไม่ค่อยเข้าเลย
เราต้องสุ่มอาวุธแน่เลย
นี่ไง
ใช่เราอาจจะต้องเปลี่ยนอาวุธแล้วอย่า
ใช่
ใช่อาวุธนี้ไม่ไหว
ใช่ไม่ค่อยยศเลยนั่นไง
อันนี้
บอกให้ใช้ hammer ช่วยกันนี่ไง
ค้อนค้อน
นี่ hammer hammer ทุบ
นี่
โอเค กับระเบิดพร้อมแล้วก็อุ๊ยอุ๊ยแต่คนไม่พร้อมเอาไป
คนไม่พอ
นี่ไง
เนี่ยเป้ง
นี่เหยียบระเบิดตาย
เรียบร้อยเราสั่งของมาแล้วเฮ้ยมาแล้วเรียบร้อยดีไง
โอ้
เฮ้ยนี่ไง item สั่งมาแล้ว
เปิด เปิดเปิดเปิด
ย้ายของกองเขียวก่อนโอ้เกือบตาย
อ๋อ อันนี้มันเป็นเอาไว้บังอ๋อเข้าใจแล้วสามารถปิดได้อันนี้อย่างนี้
อ๋อเป็นแผ่นไม้ไม่บังเหรอ
เออบังประตูแน่เลยใช่ปะ
สงสัยจะใช่
นี่อันนี้แล้วก็เฮ้ยมันเข้ามาแล้วเร็วมาก
เฮ้ยโจรมาโจรมาข้างล่างโจรมาข้างล่าง
โอ้ยังไม่ทันได้ตั้งตัวเลยให้ยายตั้งตัวก่อน
เดี๋ยวนะเปิดเปิดเปิดอย่างรวดเร็วอุ้ย trophy
เปิดเปิดเปิดอุ้ย
กระสุน
อุ้ยได้ถ้วยรางวัล
เอาฟิวไปเก็บก่อน
โอ้ยนักโทษบุกนักโทษบุก
ใช่ เยอะมาก
นักโทษ ไอ้พวกนักโทษนี่ไง
เอ๊ะ
ชึบชึบชึบลงมาลงมา
โทษเหรอ
เราต้องรอดเราต้องรอด
นักโทษเหรอฮะ
เออ พ่นไฟใส่มัน
ฮะ
พ่นไฟใส่มันคุณว่าดิดี
พ้นอยู่พ้นอยู่พ้นอยู่
โทษเหรอนักโทษเหรอเป็นนักโทษ
ตีตีตีหัวตีหัวเอาดิเอส
ตีหัว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
คิว
แตกมาดิ
โอ้ยเยอะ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 
นี่เนี่ยอยู่ตรงปืนไฟคราวเนี้ยเอากี่มา
นี่นี่ไงมาดิมามาตีหัว
ฉันหลบตรงปืนไฟแล้วใครซ่าก็โดนอ่ะ
อ่ะ
ว้ายเจ้าต่อ
ไม่นะ
นี่ไงนี่ไงมามา
นี่เนี่ยทุบวะทุบวะเอาวะเอาวะ
สิบห้าวันแล้ว
เอา
ใช่ใช่สิบห้าวันแล้ว
จะรอดไหมเนี่ย
นี่เนี่ย
ตีหัวแตกตีหัวแตก
นี่เนี่ย โอ้ยตีไม่เข้าเลย
เฮ้ยไอ้นี่ขโมยไอ้นี่เนียนเนียนเนียนไอ้นี่เนียนอืม
นี่
เฮ้ยเงินหมื่นห้าแล้วรีบสั่งของเร็ว
สั่งเย้ย
เออเดี๋ยวนะทุกคนเราต้องรีบสั่งก่อนชึบแล้วก็อันนี้แท็บอ่ะเลือดเฮ้ยเงินเหลือแปดร้อยได้อยู่หนูวิ่งมาเฉยนี่เจ้าหมีนี่
ไอ้หนูสกปรก
แกมาไว้ตรงนี้ได้นะเนี่ยในเก๊อะสามารถวางได้เนี่ยเห็นปะเนี่ยทางนี้นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยในเก๊
ตรงไหน จริงเหรอ โอ้ยได้เกได้ด้วยไอ้ดีอ่ะ
มั้งไม่แน่ใจ
เฮ้ยมันมากันแล้ว
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วตีมันก่อนเร็ว
มาอีกแล้วมาอีกแล้วนี่เนี่ยตีก่อนเลยไอ้พวกข้างล่าง
เดี๋ยว
นี่ฉันมีปืนมีปืนมีปืนมี
ไหวไปปะไหวไปปะ
อย่า
ปืนนี่มี
เออเออ
คิดจะขโมยนะ
ปืน
เออใช้ปืนเลยใช้ปืนเลยคุณบอดี้
อุ้ย ตีตีตี
อ้าว มีปืนบอกตายก่อนเดี๋ยวไปแล้ว
อุ้ยมันอึดมันอึด
มีปืนแต่ตายก่อน
มันอึดมากเลยอ้าตาย
อุ้ยเยอะไปปะ เยอะไปปะนี่แหละ นี่แหละ
เยอะมากเยอะมากเจ้าต่อ
เออไม่น่าจะรอดแล้วล่ะเอ
โอ้โหข้างล่างข้างล่างมันขโมยกันเต็มที่เลยฟันก็ไม่เข้าเนี่ยนี่เนี่ย
อ
อ้า
ปืนไฟซะหน่อย
ช่วยด้วยโจรบุกบ้าน
เอ๊ะ อ่ะ เฮ้ยนี่เราเปลี่ยนแผนปะ
เปลี่ยนเป็นแผนอะไรเหรอ
ฮะเอาไงเหรอเจ้าต่อ
ให้มันยกเขาไปเลยอ่ะ
เออให้เลยเอาไปเลยอยากได้
ให้มันยกเขาเหรอ
เออเอา
เอาไปเลยไปเลย
เอาไปเลย
เออเอาไป
เอา
game
เลยอ่ะ
ไปให้หมดเลยเอา
เออ
over
ไปให้หมดเลย
เอาไปเลยเอาไปให้หมดเลย
เอาไปให้หมดเลย
เอาไปให้หมดเลย
ให้หมดเลยอะ
อ่ะ game over แล้วตอนเนี้ยจบ
พี่พี่เอาไปเลยพี่ถ้าพี่มาขนาดนี้พี่เอาไปให้หมดเลย
ถ้าจะมาเยอะขนาดนี้เอาไปเลยทุกคน
ใช่
จับผมไปเรียกค่าไถ่เลยพี่ไป